สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องสองสี่สายหาสาระนะครับวันนี้ก็จะมานำส่วนของแอปหาเงินออนไลน์นะครับมีชื่อว่า Attapoll นะตัวนี้ก็เป็นแอปทำแบบสอบถามนะครับอันนี้เล่นได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android นะสามารถโหลดใน Play Store ได้นะครับหรือว่าจะโหลดในลิงก์ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ หรือว่าใส่โค้ดก็ได้นะครับ jcvkd นะครับแต่ถ้าใครกดสมัครผ่านลิงก์เนี่ยมันก็จะใส่โค้ดให้เองอัตโนมัตินะครับอันนี้ผมก็จะได้จากเพื่อนๆ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ประมาณนี้เลย ในส่วนของตัวนี้มันก็จะมีแบบสอบถามขึ้นมาตัวนี้นะ มันจะมีแจ้งเตือนให้นะครับ บางทีมันก็แบบสอบถามมาบางอันมันไม่แจ้งเตือนนะแล้วก็พยายามเข้ามาเช็คบ่อยๆนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของแบบสอบถามวันนี้เนี่ย ผมก็มีมาเจ็ดฉบับนะถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะเจ็ดฉบับเนี่ยผมทำได้อยู่ อ่าสี่ฉบับนะได้เงินประมาณห้าสิบ ห้าสิบ สี่บาทนะครับเอ้ยไม่ใช่ห้าสิบหกบาทนะ อ่ะ ยอดแรกนี่ก็โอ้โหมันมาช่วงช่วงดึกๆนะแต่ว่าผมก็พลาดไปนะครับบางอัน มาช่วงตีหนึ่งตีสองเนี่ยผมมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ตัวแพงด้วยบางทีมาแบบสอบถามเก้าสิบกว่าบาท แล้วก็ทำไม่นานนะครับ อ่าในส่วนวันนี้ผมก็ อ่าทำไปนะครับมียี่สิบสามบาทยี่สิบเจ็ดตังค์แล้วก็สิบสามบาทห้าสิบแปดตังค์สิบสี่บาท แล้วก็ตัวหกบาทนะอีกสามอันเนี่ยก็ อ่ะปิวนะครับแล้วก็ทำไปเรื่อยนะครับอันนี้ไม่ซีเรียสอะไร อันนี้ปิวล่าสุดก็ อ่าหนึ่งทุ่มสิบสี่นาทีนะครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยนะครับ อ่าบางวันเนี่ยก็ไม่มีเข้ามาก็มีนะ บางวันเข้ามาอันเดียวแล้วก็บินก็มีนะครับ อ่าเช่นวันที่สิบสามเนี่ยก็ อ่าได้อันเดียวนะครับอ่าอีกสองอันก็ปิวนะครับอ่าในส่วนของตัวนี้หนึ่งบาทกับ หนึ่งสตางค์นี้ก็ได้จากเพื่อนๆนะอันนี้ผมได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของอ่าคนที่สมัครต่อผมนะอันนี้เขาได้สิบบาท อ่าสิบสตางค์ผมก็จะได้หนึ่งบาทหนึ่งสตางค์ครับก็ประมาณนี้ อ่ะ ในส่วนของแอปนี้เนี่ยก็ยังจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพวกทำแบบสอบถามเนี่ยส่วนใหญ่มันจ่ายนะแต่ว่ามันถอนเข้าในส่วนของ Paypal นะครับ อ้ออีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของแอปอ่า Attapoll เนี่ยเราจะสมัครอ่ากี่บัญชีก็แล้วแต่นะครับมันสามารถถอนเข้าในส่วนของอ่า Paypal ตัวเดียวได้นะครับ อ่าเช่นสมัครสามบัญชีเราสามารถถอนเข้าในส่วนของเมล Paypal อันเดียวได้นะครับหรือว่าตัวนี้เนี่ยมันก็ถอนได้นะอันนี้ก็มีคนมาแลกในส่วนของ Paypal กับผมนะครับ มันก็ถอนเข้าได้นะ อ่าแต่ว่ามันต้องมีรหัสยืนยันนะครับ อ่ะนี่นะครับอันนี้วันที่ อ่าสิบสองนะ มันก็จะส่งรหัสมานะครับถึงจะถอนได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ รหัสสี่หลักนะตัวนี้มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับอันนี้มันจะใช้ไม่ได้ละ ก็ประมาณนี้นะครับ หรือว่าเราจะทำไว้ก่อนก็ได้นะ ในส่วนของ Attapoll นะครับ หรือว่าเข้าไปในกลุ่มนะครับ ถ้าใครจะแลก จากเงิน PayPal เนี่ยเข้าธนาคารก็แลกกับผมได้นะครับนี่แต่ว่าผมมีค่าธรรมเนียมนะ ก็คือเหมือนผมช่วยซะมากกว่านะครับ เพราะว่าผมก็จะเอาไว้เป็นเสียค่าธรรมเนียมเวลาผมถอน อืมก็ประมาณนี้ เพราะว่าค่าธรรมเนียมเนี่ยมัน ห้าสิบ บาทนะครับ ถอนขั้นต่ำในส่วนของ PayPal เนี่ย สามร้อยหกสิบ บาท ถ้าเรามี สามร้อยหกสิบ บาทก็จะถอนได้ แต่ว่าเสียค่าธรรมเนียม ห้าสิบ บาท แล้วก็จะถอนเงินเข้าธนาคารนี่หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ ก็จะประมาณนี้ อ่ะถ้ามาแลกกับผมถ้าต่ำกว่า สองร้อยเนี่ยผมก็จะคิด ห้า บาทนะ ก็ประมาณนี้แหละ ถือว่าช่วยๆกันนะครับ ก็วินวินทั้งสองฝ่ายนะครับ อ่ะในส่วนของวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าในส่วนของยอดนี้ อันนี้ผมยังไม่ถอนนะ คือผมจะถอนในช่วงอ่าใกล้สิ้นเดือนนะครับ ผมจะได้ตัดยอดนะ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้วันที่ สิบสี่ เนี่ยผมก็ได้มา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาทแล้วนะ อ่าได้จากของเพื่อนๆเนี่ย อ่ะก็ตามที่เห็นนะครับ ได้จากเพื่อนๆเดือนนี้เนี่ย ผมได้ประมาณ เดี๋ยวลองคำนวณก่อน อ่ะประมาณ หก บาทแล้วนะครับ ที่ได้จากเพื่อนๆนะครับ ที่ต่อยผมนะ อ่าแล้วเราก็ถอนเองเนี่ยมันก็ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ อันนี้ผมถอนยอดที่ผมถอนไปเนี่ยผมมารวมกันละ เก้าร้อย กว่าบาทนะครับ แล้วก็ได้จากเพื่อนๆเนี่ยก็ สองร้อยห้าสิบสอง บาทนะ ก็หนึ่งในสี่นะครับหนึ่งในหนึ่งในสี่ของยอดรายได้ผมเลยนะครับ อ่ะโอเค วันนี้ผมก็ต้องขอตัวชิ่งไปก่อนครับ วันนี้สวัสดีครับ